ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ ดริป คอฟฟี่ กาแฟ ดริป เมล็ดกาแฟ อาราบิก้า คั่วใหม่ หอม บด สด ในซองดริป มาตรฐานการผลิต ระดับโลก เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟสด คุณภาพเยี่ยม ส่งตรงจากแหล่งเพาะปลูก บนดอยสูง ภาคเหนือของไทย ตามวิถีชุมชน ชาวเขาไทย ผ่านกระบวนการคั่วด้วยสูตรลับเฉพาะตัวทำให้เกิดรสและกลิ่น สัมผัสอันแสนพิเศษ และยังช่วยระบบเผาผลาญในร่างกายทำให้คอกาแฟทั่วโลกถูกใจ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ วิธีชงกาแฟสด ดื่มกาแฟสดแบบพรีเมียม ด้วยตัวคุณเองง่ายมาก ใส่ซองกาแฟดริปที่บรรจุเมล็ดกาแฟ คั่ว บด สด ลงในแก้ว แล้วเติมน้ำร้อนประมาณ 100-350 มิลลิลิตร ตามความเข้มข้นที่ชื่นชอบ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ 1 แก้วกาแฟ คือประมาณ 150 มิลลิลิตร ดริป หรือแช่ ทิ้งไว้สักครู่ ประมาณ 3-10 นาที หรือ นานกว่านี้ก็ได้ ตามความเข้มข้นที่คุณชื่นชอบ จะได้กลิ่นหอมกรุ่นจากกาแฟสด แล้วนำซองดริปที่บรรจุกาแฟออก เท่านี้คุณก็จะได้ดื่มด่ำลิ้มรสกาแฟสดแบบพรีเมียม ที่ขายในร้านกาแฟชั้นนำระดับโลก และคุณอาจเติมนม ครีมเทียม หรือน้ำตาล ตามรสชาติที่ชื่นชอบได้ ohowowgood ธนาคารสินค้า สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ